ดีจ้า หวัดดีตอนเช้าๆ นะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายโสว่าสิไปส่องเบิ่งป่าเนาะจ้ะ ไปเบิ่งเห็ดป่าสิมีบ่เนาะจ้ะ ก่อนหิมะสิลงก่อนจ้ะ ให้อันแฟนพาไปเนาะ ที่แรกว่าสิไปกับพี่คนไทยนั่นแหละจ้ะ ว่าสิพากันไปป่าใหญ่เนาะ บัดทีนี้พี่ลาวเลยว่าฝนตก ฝนสิตกเด้น้องมื้อนี้ เฮาสิไปอยู่บ่ว่าซั่น เทิงฝนตกเทิงสิมืดว่าซั่น ว่ายามนี้มันมืดไวเนาะจ้ะ บัดนี้ก็เลยว่า เออ บ่ไปก็บ่ไปพี่ว่าซั่น ที่แรกว่าสิไปกับลาว บัดทีนี้พี่ลาวเลยว่าบ่ไป ก็เลยสิให้แฟนพาไปส่องเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะ ไปป่าน้อยๆ เนาะ คาเทื่อได้มาจักแกงจั่งซี้นะ ไปลุ้นนำกันจ้าว่าสิได้บ่ ท้องฟ้าตอนเช้าๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ามีแดดแน่เด้อจ้ะ ส่ำนี่ก็ถือว่ามีแดดแล้วเนาะ เราก็กำลังเดินทางจะออกจากบ้านไปป่าจ้ะ <laughs> หนทาง คิดฮอดจ้ะพี่น้อง คิดฮอดป่าเนาะ บ่ได้ไปโดนแล้ว ไปส่องเบิ่งดูว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ คาแต่ทำงานจ้ะ รีวิวหนทางจ้ะ จักแกงบ่เนาะจ้า มาฮอดป่าแล้วเนาะ มาถึงป่าแล้ว ไปหาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง มาแต่เช้าเลยมื้อนี้ มาเก็บเห็ดละหลาจ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิหมานบ่เนาะมื้อนี้ เพราะว่ามันใกล้หิมะสิลงแล้วก็ว่าได้เนาะ ยายโสก็เลยอยากมาส่องเบิ่งจ้ะ ย่างมาหา หม่นป่าหม่นดงเนาะ ความสุขของเฮาก็คือว่านั่นแหละจ้ะ พ้อเห็นหยังเอาเบิดเด้อจ้ะ มื้อนี้ว่าแต่กินได้ <laughs> มา มา มาย่างป่าเป็นหมู่กันจ้ะ มาเดินป่าเป็นเพื่อนกัน โอ้ย ความสุขเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้ะ พ้อเป้าหมายแล้วจ้ะพี่น้อง นั่นนั่นนั่น เห็ดเหลืองยังหลงเหลืออยู่ตัวละนี่ พอได้เล็มอยู่จ้ะ พอได้เล็มอยู่ ตะเมาะตะแมะอยู่เนาะ จ้ะพี่น้อง เหลืองอ้อยห้อยอ้อยแฮอยู่จ้า พอได้อยู่จ้า พอได้อยู่ พอได้อยู่เนาะ มาเล็มออกก่อนหิมะสิลงจ้ะ นั่นเด้ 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 โอ้ย ดอกน้อยโพด เป็นตะเลียดโตนโพด บ่เอาดอก นี่พอได้บ่เนี่ยโอ้ยหมุนแล้ว หาต่อหาต่อจ้า ไอ้หอยไอ้แฮอยู่จ้าพอได้อยู่เนาะเห็ดเหลียง แต่ว่าบ่ทันได้เห็นเห็ดอย่างอื่นจ้า ซ้ำนี่ก็เอามันโลด เป็นราคาอยู่ได้จ้ะตอนนี้เห็ดเหลียงยังเป็นราคาอยู่เนาะ สวยสวยพอได้อยู่ เห็ดเหลียงนี่บ่เคยลงราคาจักเที่ยจ้ะเห็ดมันปูหรือว่าเห็ดมันปูนี่เนาะ เดี๋ยวไอ้ห้อยไอ้แฮอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่จ้ะดอกใหญ่อยู่ ต้องดูดีๆเนาะจ้ะมันสนอยู่น้ำมาเสีย สนอยู่น้ำอัน นี่ พี่น้อง ซ้ำนี่ก็ได้จ้ะซ้ำนี่ก็เอาได้จ้ะ หาไปเรื่อยๆจ้า อยู่ใดอีกเนาะเนาะ เดินป่าเดินป่า นี่ดอกนึงโอ้ยสองดอกสามดอก หลายดอกด้วย เดี๋ยวห้อยห้อยไอ้ให้อยู่จ้า โอ้ย อันนี้ต่ำ ต่ำกล้อง นี่จ้า ได้บ่นี่ได้ได้ได้ พุ่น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 อีกดอกนึงจ้า ดอกนี้ใหญ่จ้าดอกนี้ใหญ่ จ้าโอ้เปิ้นเปิ้นอยู่ ดอก นี่พูดนึงจ้ะพี่น้อง นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ย เห็ดคือเป็นตะเลียตูนแท้ เห็ดย่ามหนาวเนาะจ้ะ ออกมาให้กินก็ดีแล้วนะจ้ะพี่น้อง ดอกนี้มันอีหยัง เก็บเอาเบิดจ้ะ เอ้า พ้อเห็ดดำแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดดำ เห็ดดำก็มี นี่จ้ะ จนว่าเฒ่าเบิดแล้วเนาะ โอ้ย พุ่น ถ้าเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นเด้จ้า สีเดียวกับอันนี้เลย ว้าย หลายอยู่ตัวนี้พี่น้อง เพีย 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 พี่ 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 อุ้ย ถ้าเบิ่งบ่คักนี่บ่เห็นเลยจ้า เพีย ถู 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 โอ้ย คือมาเฒ่า คือบ่เก็บแท้เนาะบาดนี้ ได้บ่นี่ ได้ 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 ได้จ้า ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ หลายจ้ะ หลาย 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 ได้สุด ค่อยๆ เก็บเอาจ้ะ เห็ดดำ เห็ดดำ หรือว่าทัดคันทาแลนเนาะ ภาษาสวีเดนจ้ะ เพิ่นก็กำลังสิเฒ่าสิแก่แล้วเนาะ โอ้ย ก่อนหิมะสิลงก็ฟ้าวมาเก็บเอาจ้ะพี่น้อง นี่ละความสุขของคนไกลบ้านเนาะ เก็บจ้ะ เก็บ เก็บ บ่ขี้ร้ายเด้นี่ ได้ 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 โอ้ สิไปตัดขาบ้านเด้อบาดนี่ บ่มีเวลาตัดจ้ะ เนี่ย เห็ดชนิดนี้ตอนนี้เพิ่นยังซื้ออยู่ในราคา 35 โครนนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิประมาณ 100 โลละ 100 บ้านเฮานี่แหละ แต่ว่าถ้าเห็นเพิ่นก็สิออกเป็นกลุ่มเนาะจ้ะ โอ้ย พี่น้องนี่ เดี๋ยวบ่คักก็บ่เห็นเนี่ย โอ้ย มาสร้างมีเห็ดอันนี้แท้เนาะ โอ้ย อันนี้เฒ่าเลยจ้ะ เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ เรียกเอาแต่ดอกมันนุ่มๆ เนาะ อ้าย มีจ้ะ มี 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 เก็บเอา เก็บเอา มีอีกไหม มีอีกไหม ย่างขึ้นไปเทิงๆ กับพ้อเห็ดเหลืองจ้ะ เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เอา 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 ทางนั้นก็มี อุ้ย ทางนั้นก็มีจ้ะ เก็บก่อนเด้อ เก็บก่อนเด้อ บ่ได้ตั้งความหวังว่าสิได้เห็ดเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันหนาวแล้ว หนาวหลายแล้ว บัดนี้หิมะก็สิลงแล้ว แต่ยังดีอยู่จ้ะ เห็นดอกเห็ดให้เก็บอยู่เนาะ ย่างนำข่อยนำหลุบไปนี่แหละจ้ะ เก็บเห็ดเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้ละ โอ้ย นี่นี่นี่ หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งอีก หมู่หนึ่งอีก สวยๆ เลย เก็บ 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 ขายาวๆ ทั้งนั้นเลย อีก โสสิย่างข้ามไปป่านั่นจ้ะพี่น้อง ไปลองเบิ่งป่านั่นว่าสิมีบ่เนาะ นี่ละจ้ะ ไปเก็บเห็ดกะข้ามไปป่านั่นป่านี่เนาะ ป่าใดคิดว่าสิมีกะข้ามไปเก็บจ้ะ เก็บก่อนง่ายจ้ะพี่น้อง ก็ได้แล้วง่ายอยู่จ้ะพี่น้อง พอได้ซุปอยู่เนาะ ได้ซุปอยู่จ้ะ ได้ซุปอยู่ ยายโสสิเมียซุปตัวกันเด้อจ้ะ บาดที่นี่ ได้แล้วง่ายแล้ว ตอนนี้ก็กำลังขี่รถกลับบ้านจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้ะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามทั้งใหม่และเก่าเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every